แกะฟัน ดินนี้นี่ติดทั้งปุกกีติดทั้งกระบะเลยนะครับ ขุดไปด้วยสูบน้ำไปด้วย เจอกันอีกคลิปหนึ่งครับกับทีมงานเสียฟางครับผม สวัสดีนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินด่วนโอ้ รถห้างรถห้าง โอ้ยดูเสาเขา เท่าฝาข้างเลยครับ อันนี้รถบริษัทนะครับเสียฟาง กันชนเปิดแล้ว <laughs> สวัสดีครับ ไหนอีกคันมาไหม อีกคันมาไหม ไม่ได้มา ไอ้คันนี้ว่าติดแผ่น PE อีกคันหนึ่ง อ๋อ อันนี้210หรือ175เนี่ย175เจอกันในคลิป รถเยอะมากทีมงานนี้ กระทะหลังนี่เท่าไหร่วะนั่น คล้ายๆ 19.5 เลย นี่ครับ ยาวแต่ต่ำ ลงมาก่อน อะไรนะ ข้าว อ๋อ ข้าวคนขับไมคโคร คนขับไมคโครชื่ออะไร
จานยัน
จานยันบ่คนเดิมบ่
คนเดิม
จานยัน อันนี้กระทะเท่าไหร่เนี่ย
ครับ
เนี่ยกระทะเนี่ย
19.5
19.5 รถบริษัทใส่เยอะๆหน่อย อ๋อ กว่าจะได้กินข้าวก็บ่ายโมง
มาคันไหน
มารถเก๋งหยดอยู่ข้างหน้าสวัสดีครับจานยัน
ไม่ดีครับ
ผมยังยาวเหมือนเดิมเลยเนาะ โอ้
ปลาทีละ
ฮะ
ปลา
คนป่า โอ้ยใส่น้อยแท้ข้างหน้ายังหมดถึงเลยนั่นน่ะ
แน่เว
<laughs>
ไอ้ลำ อะไร
กินข้าวก่อน ไหนไปกินอยู่ไหนน่ะ มา จานยันก็ไปกินข้าวอยู่ครับ10 กว่าคันนู่นนี่รถ โอ้ รถใหม่แล้วนี่ มาอีกคันแล้วเดี๋ยวให้จานยันพักกระเพาะก่อนนะ
งาน นี่มือนี่ตัวมันหยุดให้นะ
ฝนตกทุกวันเลย กองทัพต้องเดินด้วยท้อง โอ้ย กินแล้วก็ลุยงานต่อ อันนี้เป็นน้ำฝนนะจานยันบอกว่าน้ำฝน อู้ แสดงว่ามันตกบ่อยมากเลย เอาละครับลุยต่อครับ อ้าวโอ้คันนี้มีกองแก้วเลยเนี่ยนั่น โน่นนะ ยะ ไม่ธรรมดาไป โอ้ รถเริ่มมากันแล้ว ใครยังไม่ทำก็ไปทำนะใช้งานได้ดีอยู่ครับเนี่ยกรองแก้วบนหัวครับ โอ้ <laughs> ดันอย่างเดียว งานเหมานี่ต้องประมาณสัก7 ตักครับ 7 ถึง 8 ตักไปเลย แต่รถดำก็จะบ่นหน่อยนะ <laughs> เจอดินเปียกแบบนี้ก็หนักเอาเรื่องครับ เดี๋ยวจะพาไปชมที่เทนะครับว่าจะมันขนาดไหน ไป ดินแบบนี้เนี่ยน่าจะถอยกันมันเลยแหละ โอ้ มา กระไส้กระไส้ หม้อใหญ่175นี่คันต่อไปครับ ส่วนใหญ่จะเป็นฮีโน่ครับอีสุไม่มีเลยนะอีสุมีน้อยมากเลย โอ้ มีหัวปลาดุกด้วย โอ้นั่น เดี๋ยวเราปิดท้ายกับคันนั้นนะครับ บรรยากาศก็ในทุ่งนาในป่าครับ นี่ก็หน้ายักษ์นะครับ เห็นไหมหน้ายักษ์เยอะมาก ไป อันนี้ก็6คิว มา เกียร์ถอยทำไมเขากระพริบได้วะ ไฟรุ่นใหม่หรือเปล่า โอ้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  โอ้ อูหันษา ตรองใหญ่ด้วย งานนี้ต้องขับเองเท่านั้นครับจ้างคนขับไม่เหลือแน่นอนครับ ไหนจะค่าคนขับไหนจะค่าน้ำมัน นะครับต้องขับเองเท่านั้นครับบอกเลย ใครที่จะออกรถดำมาแล้วก็จ้างคนขับนะครับ เชื่อผมไม่ไหวแล้วครับ ต้องขับเอง โอ้ ดีนะดินมันตักง่ายครับ แต่มันก็ติดกุ้งกี่ โอ้ สุดยอดจานยันแบบนี้แหละ เดี๋ยวไปถามคนขับหน่อยได้กี่เที่ยวแล้ว สวัสดีครับ ได้กี่เที่ยวแล้ว
ไป5 เที่ยวแล้วครับ
5โอ้ วันหนึ่งได้กี่เที่ยวเนี่ย
ที่ก็10 เที่ยวพี่
เต็มที่10ถึงเหรอ
เที่ยว
อ๋อ
พี่
ถ้าฝนไม่ตกเนาะ โอ้อันนี้เครื่องเท่าไหร่เนี่ย
26ครับ
ฮะ26อุ้ย จริงเหรอ รหัสอะไร26เนี่ย
โอ้ครับ
โจ 84นะ อ๋อไอตัวเหมือนน้องขุนทอง โอ้ย ต้องไปดูที่เทสักหน่อยแล้ว26นี่ มา24ตามด้วย84นี่หัวปลาดุก โอ้ยเห็นแล้วก็คิดถึงไอ้คันที่ขายไปนะ ไม่ได้ไปดูเลย อยู่ไกลเนาะ เออนั่นละโอ้โห โอ้ไหนดูหน้าตาคนขับสวัสดีครับ สวัสดีครับผม ได้กี่เที่ยวแล้ว
มาที่ได้สาม
ฮะ สามเองอ้าวคันเมื่อกี้ได้ตั้ง5แล้ว
โอ้ผมเพิ่งมา
อ๋อเพิ่งมาเหรอ โอ้ สามเอง เที่ยวละ200เที่ยวละ200 3เที่ยวตอนนี้บ่าย 2แล้ว โอ้ยถ้าอย่างนั้นก็ได้แค่6ไปเอา ให้6 6 2 12 <laughs> เติมน้ำมัน1,100กินข้าว100โอ้ยเหลืออยู่ดิ เหลือ100โอ้ย ตายตายตายมันต้องเติม1,100อยู่แล้ววิ่งไกลขนาดนี้6เที่ยว200 6 2 12อ้าว เห็นไหมต้องขับเองอ่ะถ้าจ้างคนขับ เอาแค่จ้างคนขับวันละ200ยังไม่เหลือเลย เพราะฉะนั้นถึงบอกไงว่าอาชีพนี้ต้องขับเองครับ หน้าแรงก็พอได้แต่หน้าฝนนี่โอ้ยับเลยครับ เอาให้ได้7เที่ยวเด้อ7 2 7 2 14ป่ะ โอ้ ไป วิ่งขาละ8 ถึง 9 โลคงไม่เติมน้ำมัน500แน่นอนอย่างน้อยต้อง2แกลลอนครับ หรือว่า1,100นะ มา เดี๋ยวปิดท้ายกับคันนี้นะครับ แล้วก็ต้องรถดำใกล้ๆบ้านด้วยมาวิ่งนะครับ ต้องแบบ รถในโซนน่ะ ถึงจะเหลือครับ เดี๋ยวถามคันนี้เลย สวัสดีครับ แชร์ประสบการณ์ ไปด้วยเด้อ อันนี้ได้กี่เที่ยวแล้ว
เที่ยวสาม
เที่ยวที่3เติมน้ำมันเท่าไหร่
สองถังถังละ600ครับ
2 ถังถังละ600 1,200
ครับ ต้อง
อ้าว
ยกเที่ยวถึงได้ค่าน้ำมัน
มันจะได้6ไหมนี่บ่าย 2แล้ว
ไม่รู้ว่าจะขาดทุนหรือเปล่า
<laughs> ไม่ได้6หรอก เอาอย่างน้อยให้7ไป ถ้าสู้กันน่ะเต็มที่มืดๆน่ะ ไป เดี๋ยวผมนั่งไปคันนี้แหละ ไปโอ้ มาทั้งครอบครัวเลยครับ นี่ เมื่อวานก็ไปงานบุญมาใช่ไหม
ครับไป
สายบุญนะ โอ้จะได้ไหม6เที่ยวเลย
พูดบิดอยู่พี่
<laughs> วุดวิด
ครับ
เติมน้ำมันเท่าไหร่นะ
พอได้ เติม2ถัง 1,200 ครับ
1,200 อ้าวเท่าทุนได้นี่ถ้าได้6เที่ยวเท่าทุนเลยดิ
ถังละ 600 เอาทุนไม่เหลืออะไรครับ6เที่ยว
งั้นต้อง7เที่ยว
ถ้าได้7 เที่ยวนะ
เอ็มเหลือ 200
เหลือสัก 200
เหลือ 200กลับบ้าน
พอได้กลับบ้าน
<laughs> กี่โมงแล้วนี่บ่าย 2แล้วเนาะ
ไปสอง
เนาะสู้กันไปเนาะ ขับเอง
งานหน้าฝนก็ยังว่านะครับ
เท่าทุนก็ไม่เป็นไรหรอกขับเอง
ครับ
ไม่ใช่จะต้องถ้าจ้างคนขับก็ต้องควักทุน
ถ้าจ้างลูกน้องเนี่ยติดลบแน่นอน
โอ้ยไม่ไหวหรอก ดูทางออกก็ไม่ธรรมดา ดูครับ
โหดร้ายมากทาง
เนินๆเลยเนาะ นี่เครื่อง 84 เหรอ
ครับ JO84
โอ้คลานได้อยู่เนาะเฟืองเท่าไหร่เนี่ย
เฟือง 1140 ครับ
1140อ้าวเท่ารถผมเลยเลย
แต่เป็นเกียร์รอบช้า
เกียร์อะไร8รอบ2
เกียร์น่าจะใช่มั้งครับ
น่าจะเท่ารถผมแหละ นมเย็นน่าจะเกียร์ตัวเดียวกันด้วย
ผมอยากได้ให้มันเร็วกว่านี้
เร็วกว่านี้เหรอ
เพราะว่าหลังถนนมันคลานมันช้าเกิน
ช้าเนาะ ผมขับตามอย่างช้าเลย
ครับ
นี่คันนี้แรง
น่าจะเป็นเครื่องของเร็วหรือเปล่าครับ
นี่นะ คันนี้เครื่อง 6BG ฝาส้ม
อ๋อ
นี่แรงมากเขาบอกว่าเฟือง6รอบ8เกียร์นะ10 39 6รอบ8เจอกันใหม่ครับสู้เด้อพี่
ครับผม
มาทางนี้แล้วเนาะ <laughs> คลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ เดี๋ยวไปดูที่เทกันหน่อย